รถมือเดียวราคาโคตรถูกเลยนะคะ เป็นตัว นิสสัน ALMERA หนึ่งจุดสอง E SPORTECH ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์เพียง หกหมื่นหกพัน โลเท่านั้น ราคาค่าตัวนะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเพียง ห้าพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ สภาพสวยๆการันตีโครงสร้างให้นะคะ ได้ชุดแต่งรอบคันจากโรงงานเซ็นเซอร์มาพร้อมเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะ รับชมกันให้จบคลิปนะคะ คันนี้ได้ไปรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะกลับมาพบกับณัฐ เพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถสวยๆ ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆ อีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้นะคะ เป็นตัว นิสสัน ALMERA หนึ่งจุดสอง E SPORTECH ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นรถมือเดียวไมล์หลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นเพียง ห้าพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเงินเดือน หมื่นสองพัน เครดิตดีออกคนเดียวได้เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้ เบอร์โทรนัดนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ สภาพสวยๆ การันตีโครงสร้างให้เลย ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ เก้ากไก่ทอถุง สามสองสามสี่ กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ เป็นรถสีบรอนซ์เงินเดิมแท้จากโรงงานนะ รถอีโคคาร์นะคะ ประหยัดน้ำมันด้วย มือเดียวสภาพสวยๆ ไมล์เพียง หกหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะคะ ราคาค่าตัวถูกๆเลย สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น ห้าพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะ ลูกค้าเงินเดือน หมื่นสองพัน ออกคนเดียวได้แบบสบายๆเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ คันนี้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ โคมใสๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว มีไฟ daytime นะคะ ติดตั้งมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวล้อของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะ น็อตสี่รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางขอบ สิบห้า นิ้ว เดี๋ยวนัดเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะ ลูกค้าสภาพพร้อมใช้แน่นอนนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถไฟเลี้ยวติดให้ตรงกระจกมองข้าง เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ มือจับประตูสี่ด้านนะคะ เป็นแบบโครเมียม กระจกเดิมแท้ทุกบานโลโก้นิสสันมีติดอยู่นะคะ คันนี้นะคะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ สภาพพร้อมใช้เลยนะคะ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีดำนะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าไฟหน้าออโต้นะ พวงมาลัยนะคะสามก้านเดิมๆ ไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ สตาร์ทรถดูเลขไมล์กันลูกค้าขาไมล์หลักหมื่นกิโลเท่านั้น ไมล์แท้ไมล์เดิมการันตีให้เลยนะคะ เลขไมล์คันนี้นะอยู่เพียง หกหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์หกหมื่นหกพัน ราคาค่าตัวถูกๆเลยนะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถปี สองพันสิบเก้า เป็นรถมือเดียวเลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะ ลูกค้าได้รถไมล์น้อย มือเดียวสภาพสวยผ่อนสบายไปใช้งานกันเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะสำหรับเครื่องเล่นเสียงของรถนะคะ เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้นะคะ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับ เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้รถเกียร์ออโต้นะ ขับสบายๆเลยนะคะ เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันด้วยนะ ใครสนใจรีบโทรมาหานัดได้นะคะฝ้าเพดานไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะ ที่บังแดดสองฝั่งนะ ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะ เบาะผ้าเนี่ยระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะสำหรับหัวน็อตซอกประตูนะคะ ลูกค้าหัวน็อตซอกประตู สภาพเดิมๆเลย ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าได้คันนี้ไปรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ เป็นตัว นิสสัน ALMERA หนึ่งจุดสอง E SPORTECH นะคะ ได้ชุดแต่งรอบคันจากโรงงานเลยนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ บอดี้กว้างๆ นั่งสบายๆ มีที่วางแก้วน้ำด้านหลังให้นะคะ ที่พักแขนนะ มีให้ด้วยนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะ ใครสนใจนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้าขาฟรีดาวน์ได้ออกได้ทุกอาชีพอยู่ต่างจังหวัด มีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ชุดแต่งแท้รอบคันจากโรงงานเลยนะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง สาม จุดติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ สภาพสวยๆนะคะ สปอยเลอร์ด้านหลังติดตั้งมาให้จากโรงงานมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ เก้ากไก่ทอถุง สาม สอง สาม สี่ กรุงเทพมหานครนะ ส่วนบอดี้ด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้ บอดี้กว้างบรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงาน โลโก้นิสสันมีติดอยู่นะคะ ตะเข็บรอยเย็บนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆมีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงด้านหลังไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ รูน็อตกลมๆไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวตาปั๊มตรงฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจนนะคะ หัวน็อตอีกหนึ่งฝั่งไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย กระจกหลังเดิมแท้จากโรงงานโลโก้นิสสันมีติดอยู่นะคะ ตะเข็บรอยเย็บนะคะ เดิมๆจากโรงงานไฟท้ายอีกหนึ่งฝั่งเดิมแท้เช่นกันนะคะ สภาพสวยเลยโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ คานด้านหลังนะคะ ไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีชน ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะ ส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยสนิมกัดกินหรือว่ารอยบุบรอยยุบรอยชนรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะ คันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ราคาค่าตัวถูกๆเลยนะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะ เงินเดือน หมื่นสองพัน ออกคนเดียวได้เลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เป็นรถอีโคคาร์นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ หกหมื่นหกพัน โล รถมือเดียวสภาพสวยๆเลย ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อหาณัฐได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส ยินดีให้คำปรึกษานะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะ มีไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็นให้ถึงที่เลย ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ภาษีของรถนะคะ หมดนู่นเลยนะ อ่ะอันนี้หมดมกราหกเจ็ดลูกค้าไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ก็จะไปหมดอีกทีมกราปีหกแปดนะ เดี๋ยวภาษีเราดูแลให้นะคะ กระจกหน้าเดิมแท้จากโรงงานโลโก้นิสสันมีติดอยู่ชัดเจน สีบรอนซ์เงินนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะ สภาพสวยๆ ใครสนใจรีบติดต่อมาได้นะคะ เบอร์โทรตามที่ขึ้นหน้าจอเลยนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา แอดไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษานะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด สามสูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เจ็ดสิบเก้า แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ เติมได้นะคะ เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ เลขไมล์น้อยสภาพสวยๆเลยนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ หัวน็อตเนี่ยไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อน แผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจน เช็คประวัติศูนย์ของนิสสันได้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีให้เลย เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คนะคะ มีให้เห็นชัดเจน เลขตัวถังของรถนะคะ ด้านในนะไม่มีรอยตอกใหม่นะคะ สภาพเดิมๆจากป้ายแดงเลยนะคะ หัวน็อตแก้มด้านข้าง ไม่มีรอยไข หัวน็อตแก้มด้านในนะคะ ไม่ขยับเขยื้อนเลยสภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ คันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคานหน้ารถนะคะ ไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีชน ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อสติกเกอร์คำเตือนมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆเลย คันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ หัวน็อตแก้มด้านในอีกหนึ่งฝั่งนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลย หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจน รูน็อตนะคะ กลมๆ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยว ตาปั๊มนิสสันมีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะคะ สภาพสวยๆเลย สติกเกอร์มอกนะคะ มีครบเลยลูกค้าคันนี้สวยมากเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ มือเดียวนะไมล์หกหมื่นหกพัน โลเท่านั้น ราคาค่าตัวถูกๆเลยนะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้น ห้าพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ลูกค้าเงินเดือน หมื่นสองพัน ออกคนเดียวได้สบายๆเลยนะคะ คันนี้เป็นตัวนิสสัน ALMERA หนึ่งจุดสอง E SPORTECH นะคะ มือเดียวนะคะ ปี สิบเก้า ไมล์หกหมื่นหกพัน ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ณัฐขอแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะคันนี้ใครสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยเบอร์โทรนัด ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษานะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ